นี่ถอยลงมาครับนิ่มๆ อืม พาดูด้านในครับผมนี่ผมสร้างขึ้นมาใหม่ครับ ไทยเจริญการช่างครับผมภายในนะครับเป็นเครื่องเสียงแล้วก็ตัวปล่อยช่องแอร์ครับผมอันนี้เป็น แอมครับผมเป็นแอมนะฮะ เปิดเปลือยโชว์ด้วยครับผมเอ๊ในส่วนของด้านหน้านะก็จะเป็นกล้องนะครับผมนะไว้มองด้านหลังนะครับ มีสองจอเลยทุกคนนะนี่ก็เป็นมีเครื่องเล่นเสียงเพลง <laughs> แล้วก็พวกเกรดไมค์ต่างๆครับผมนะนี่ก็เป็นของไทยเจริญครับคันนี้อัปเกรดขึ้นมาให้คลิปวิดีโอนี้ผมจะพาทุกคนมาเล่นรถตีดินคันใหม่ของช่องน้าป๊อป สามดี นะครับผมนะฮะก็วันนี้เราอยู่เกม Farming Simulator สองพันสิบเก้า นะครับผมผมได้สร้างโมเดลรถ ตีดินนะครับของไทยเจริญการช่างนั่นเองครับผมนะฮะ นี่เป็นคันที่อยู่ด้านหลังรถเทรลเลอร์นี่เลยครับผมนะฮะก็เป็น รถตีดินนะครับผมของอู่ไทยเจริญนั่นเองครับผมนะฮะเดี๋ยวผมจะพาทุกคนมาทดสอบระบบกันนะครับผมแล้วเรามาลอง test ระบบนะไปพร้อมกันเลยนะฮะก็วันนี้เราก็มากับรถเทรลเลอร์ของปานเจริญการช่างนะครับผมยืมก่อนแล้วกันครับวันนี้นะฮะนี่นะฮะเป็นเจ้ากิก้าสิบสองล้อครับผมนะเดี๋ยวผมพาดูตัวรถตีดินกันเลยครับผมนี่ ปรับมุมกล้องก่อนไทยเจริญครับผมการช่างนะตัวนี้เป็นโมเดลตัวสองพันยี่สิบนะครับผมนะเป็นตัวรุ่นเก่านะฮะ สังเกตที่หน้ากากด้านหน้าครับผมอืม นี่ดูทุกคนอือป๋าหน่วยจัดให้ครับผมนะฮะอู่ไทยเจริญนะครับปลอดภัยไว้ก่อนนะครับผมนี่ ก็มาในโทนสีตัวตัวโครง อ่าด้านล่างนะครับเฟรมด้านล่างนะเป็นสีน้ำเงินนะครับสีออกฟ้าๆนั่นเองครับตัดด้วยเลดนะครับผมนะฮะส่วนใหญ่รูปทรงของตัวรถตีดินจะคล้ายๆกันนะครับผมนะ ก็ด้านหลังเป็นโรตารี่ครับก็ผมได้สร้างขึ้นมาใหม่ครับผมนะฮะ นี่เป็นของไทยเจริญโดยเฉพาะครับผมนะนี่ฮะอืม เครื่องยนต์ก็ เป็นเครื่องยนต์ของ รถสิบแปดล้อครับผมนะฮะ <laughs> อันนี้ก็ไม่แน่ใจครับพูดไป มั่วๆทุกคนนะครับเดี๋ยวผมพาดูภายในครับคันนี้นะครับอืม เดี๋ยวเอารถลงก่อนดีกว่าเลยทุกคนนะ เออเอารถลงก่อนดีกว่าจะได้แบบดูกันถนัดนะครับผมนะ ขออนุญาตกลางบันไดครับนี่ โอเค อืม ยกโรตารี่ขึ้นก่อนครับ รถตีดินนี่ก็จะถอยอ่าขับขึ้นเลยครับผมนะ นี่ถอยลงมาครับนิ่มๆ อืม นี่ถูเปล่าข้างหน้ายกขึ้นหน่อยอือหือเกือบถู โอ้ยติดทุกคน ถูบันไดเลยนะ เออนี่นะอืม ตัวดันดินก็สามารถปรับขึ้นลงได้ครับผมนี่ใช้งานได้จริงครับไฮดรอลิก ทุกคนนะเดี๋ยวผมพาดูด้านในครับผมนี่ผมสร้างขึ้นมาใหม่ครับ ไทยเจริญการช่างครับผมภายในนะครับเป็นเครื่องเสียงแล้วก็ ตัวปล่อยช่องแอร์ครับผมอันนี้เป็น แอมครับผมเป็นแอมนะฮะ เปิดเปลือยโชว์ด้วยครับผมนะ นี่ในส่วนของด้านหน้านะ ก็จะเป็นกล้องนะครับผมนะไว้มองด้านหลังนะครับ มีสองจอเลยทุกคนนะอันนี้ก็เป็นมีเครื่องเครื่องเล่น ดนตรีครับผมเครื่องเล่นเสียงเพลง <laughs> แล้วก็พวกเกรดไมค์ต่างๆครับผมนะนี่ก็เป็นของไทยเจริญครับคันนี้อัปเกรดขึ้นมาให้ ทุกคนได้รับชมกันครับผมนี่เครื่องเสียงตรงประตูครับ นี่ก็เป็นซับครับผมด้านข้างนะฮะอืมอาจจะมองไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่ครับผมนะเออ นี่ นี่ฮะ อือแต่เสียงดังฟังชัดครับผมนะฮะ โอเคนะครับเดี๋ยวผมพาทุกคนไป ลงปั่นแปลงนี้เลยครับผมนะอืม มาดูกันครับระบบ ของเราฮะ อืม ก็นี่เป็นแมปของ มาตูมภูริเดชครับผมนะเป็นแมปไทย นะฮะเป็นเวอร์ชันซูเปอร์ครับผม นี่ลงตรงนี้ไม่ได้ปะ ลงตรงไหนได้ล่ะ <laughs> ดูโอ้ อะไรวะเนี่ย ไหนเปิดลอตเตอรี่เลยฮะ จัดไป เอา เปิดหรือยังเนี่ย โอเค ปั่นเลยฮะ เมื่อเรายังไม่ได้ซื้อที่ดินวะ เฮ้ยทำไมตรงนี้ปั่นไม่ได้วะ เดี๋ยวขอดูก่อนนะครับว่าเราได้ซื้อที่หรือเปล่าเนี่ย อืมมันก็ ที่เดียวๆนี่ว่ะไม่ใหญ่นะ เฮ้ยแปลกว่ะงานงอกแล้วฮะ ปั่นไม่ได้เดี๋ยวต้องย้ายที่แล้วทุกคน โอ้เป็นอะไรวะเนี่ย <laughs> เออเดี๋ยวเราย้ายที่ดีกว่านะ โอเคครับผมผมย้ายแปลงมาฝั่งนี้ครับเนื่องจากว่าแปลงฝั่งนู้นปั่นไม่ได้ครับงงมากเลยครับ น่าจะเป็นที่แมปนะทุกคน โอเคเราลงตรงนี้กันเลยครับผมนี่ อือ อือตัดยาง โอเคครับผมนะฮะ เปิดตรงนี้ก่อน นี่ตัวด้านข้างสามารถปรับได้นะฮะ ไปครับผมนี่ครับผม อือ ปั่นแบบแห้งๆเลยทุกคนนะ ไอ้ไทยเจริญการช่างครับรถตีดินครับ เออผมเปิดไฟให้ดู นี่ไฟแสงสว่างครับ แหมใบดันนี่ใหญ่ทุกคนนะ เพราะว่าถ้าเอามาตีดินนี้ก็น่าจะถอดออกก่อนนะ ไม่เหมาะไม่เหมาะนะ จึง <laughs> ขึ้นเลยฮะ ไฟรอบตัวนะฮะสว่างจ้าทุกคน อืมเดี๋ยวเราต้องทำให้ฝนตกสักหน่อยแล้วกันนะมันไม่ค่อย มีอรรถรสเท่าไหร่นะทุกคนเนี่ย <laughs> ไหนเอาละฝนตกแล้วทุกคนครับผมนะนี่ จะได้ดินโคลนเปื้อนกระจายสักหน่อยแล้วกันนะ <laughs> ก็ใครที่อยากทราบวิธีทำฝนตกผมก็เลยทำคลิปนะฮะสอนไว้ที่ ในช่องวิดีโอแล้วนะไปย้อนหลังติดตามดูกันได้เลยครับผมนะสำหรับ ใครที่อยากทำให้ฝนตกนะครับผมนะฮะในเกม Farming ยี่สิบเก้านะครับผมนะพูดผิด นี่จะมีโคลนโคลนเปื้อนหน่อยครับ รถก็จะ อืดขึ้นนะฮะ <laughs> เหมือนกับมันติดลมฮะ นี่ไปไป มืดตึ๊บครับฝนฟ้า เปิดไฟหน่อยสักกันโอ้โหไฟนี่ก็สว่างจ้าซะเหลือเกินเนี่ย หน้าหลังเลย อ่ะเดี๋ยวผมพาดูมุมมองด้านในคนขับ ว้าวจะแมวฮะ เนี่ยจะแมวนี่ภาษาโบราณมากเลย <laughs> นี่ พอขับกันอย่างนี้เปล่าวะมีคันนาเนี่ยปีคันนาแบบนี้เปล่าวะ <laughs> ส่วนใหญ่รถตีดินก็จะมีแถวภาคกลางนะครับคันนาก็ไม่ค่อยมีเป็นแปลงใหญ่ๆลงทีเดียวก็จบเลยเนี่ย อืม แถวบ้านผมภาคอีสานไม่มีฮะ ผมจะว่าภาคอีสานเป็น ดินแข็งครับผมนะฮะ ก็ต้องไถอย่างเดียวครับไถรถไถอ่ะ รถตีดินที่เป็นล้อตีนตะขาบไม่ไม่ค่อยมีนะครับแถวภาคอีสานครับ ก็จะ ส่วนใหญ่เป็นคูโบต้าครับผม ใส่ลอตเตอรี่ของคูโบต้าแล้วก็ ไล่ปั่นนะครับผมนะอืม เอ้ยฝนตก มุมนี้ พระองค์ใหญ่มากครับผมนะฮะ เพื่อให้รู้ว่าเป็นแมปไทยฮะต้องมีวัดครับผม เซเว่นและก็ปั๊มปตท <laughs> ผมยังแปลกใจนะแต่มันต้องเป็น แบบนั้นด้วยฮะแมปไทย เซเว่นปั๊มปตทแล้วก็มีวัดนะครับผม เป็นแมปไทยได้เลยฮะนี่ธงชาติด้วยดูด้านหน้า นี่ฮะ มันอืดเนี่ย วิ่งได้แค่ประมาณสิบเองนะทุกคน น่าจะปั่นให้ดูรอบเดียวนะงานนี้ ใครที่เข้ามาใหม่ยังไม่กดติดตามฝากกดติดตามช่องน้าป๊อปด้วยนะใครที่สนใจ mod นะครับผมนะ ก็สอบถามเพิ่มเติมได้ทางเพจใต้ล่างคลิปนะครับผมนะฮะ แล้วก็มี mod ที่แจกบางคันครับผมนะฮะ เข้าไปติดตามเพจแล้วก็หาดาวน์โหลดกันได้เลยนะครับผม ก็จะทำแจกเรื่อยๆครับรอยอด วิวรอดยอดติดตามดีๆก่อนครับผมนะฮะ จะทำแจก ให้ทุกคนได้เล่นกันแบบฟรีๆครับไม่ต้องเสียตังค์นะ แต่ต้องรอให้ ยอด subscribe เยอะๆก่อนนะฮะนี่ตอนนี้ โอ้น้อยเกินครับผมนะ รายได้ ไม่ถึงพันครับต่อเดือน <laughs> รายได้ YouTube เออ อันนี้ก็ยังไม่ค่อยทำแจกเท่าไหร่ เฮ้ยโครนโครน แล้ววิ่งได้ช้าจังวะ นี่จมล้อไปเกินครึ่งเลยเนี่ย ไม่มีน้ำครับแปลงนี้ เออต้องเร่งเล่นแมปปารีสนะฮะเออผมก็ลืมว่ะ เล่นแมปปารีสเลย เฮ้ยบรรยากาศฝนตกสวยงามฮะ ก็ใครที่สนใจอยากสั่งทำครับผมนะฮะ เอ้ผมขอกางปีกก่อนแล้วกัน นี่ ถ้าสนใจอยากสั่งทำหมดเนี่ยสั่งทำได้เลยนะ นี่โอเคครับผมนะฮะสำหรับ อี พี นี้ก็ผมจะขอจบคลิป เท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับผมนะฮะ ว่าเดี๋ยวคลิปมันจะยาวไปครับผมนะนี่ก็ประมาณนี้เอาแค่สนุกสนุกเนี่ยพอได้รีวิวรถนี่ดูโอ้โห โคลนโคลน เอ้ เอ้นะอืมครับผมนะฮะสำหรับ อี พี ลาไปก่อนเจอกันใหม่ครับผมใครที่ชื่นชอบก็ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจด้วยแล้วกันนะฮะ ใครที่ยังไม่กดติดตามฝากกดติดตามด้วยแล้วกันนะ ก็อยากชมแบบไหนก็คอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะมีโอกาสก็จะจัดให้นะครับมีเวลานะ เราเจอกันใหม่บ๊ายบายครับผม